แต่เราเล่นประจำเราเล่นเราว่ายน้ำเก่งไหมแล้วเจมอ่ะ
เจมผมไม่รู้
เล่นเล่นกันสองคนเหรอเล่าให้พี่ฟังหน่อยตอนตอนเกิดเหตุตอนที่เขาจมไปเป็นยังไงบ้างเล่าให้พี่ฟังหน่อย
อันนี้ผม
เราเลยตามสบายไม่เป็นไร
เล่าไปเล่าไปลูกเล่าผมก็โดดน้ำปุ๊บเขาบอกว่าเขาว่ายน้ำเป็นแล้วเขาก็โดดตาม
ไปนู่นเหรอ
เลยมาเดี๋ยวจะให้ลงไปงอเมง
เรียบร้อยลาย
มืออยู่ในเก๊หน้าด้านซ้าย
เบาดิ
เบาดิสาวขึ้นไปปุ๊บลุกประธานด้วยเลยนะ
ยูทูบแล้วแฟนแล้วยูทูบ
ขึ้นเลยครับ เอาเอาศพไปโรงพักเลย
ดันอีกดันเอาอีกไม่ต้องเข้ามา เอาผ้ามุดเข้าไปใต้.